อ่านะครับก่อนอื่นเนี่ยที่จะเข้าเรื่องดวงกันต่อเนี่ยถามเมียจ๋าก่อนดีกว่าว่าในช่วงเดือนเมษายนนี้นะครับใครที่แบบมีโปรแกรมไปเที่ยวแบบ ยนหยุดยาว
หนู
น่าจะมีทุกคนนะ เพราะว่าช่วงเป็นช่วงสงกรานต์อย่างวุ้นเนี่ยจะไปช่วงนี่แหละช่วงวันเกิด ถึงประมาณช่วงสงกรานต์ก็จะไปเที่ยว
ไปไหนอะ
อเมริกาไปนิวยอร์ก
ไปอเมริกาไปนิวยอร์กเลย
ไปรับของขวัญที่นู่นละเซ
อันนี้ไงฮะนี่ไงฮะ
หนิงไปฝรั่งเศสค่ะ
อ๋อเป็นได้
ช่วงสงกรานต์พอดีนะ
น้องไอเฟลได้น้องไอเฟล
หนูหนูไปโอ้โหไกลไกลกว่าพวกแกสองคนอีก
ที่ไหนฮะ
พิษโลก
เอากลับบ้าน
กลับบ้าน
หนูไปทะเลเพราะลูกชอบทะเล
ดีค่ะ
ไปไหนอ่ะที่ไหนอ่ะ
เจ๊ไป snow อีกรอบนึงไหม
เจ๊เหรอ
เจ๊ไป snow อีกไหม
snow
คิโรโรนิเซโก
ว้ายในที่สุด
ฮอกไกโดฮอกไกโดฮอกไกโด
ฮอกไกโดอีกเหรอ
snow อีกสักรอบจัดไป
ถามเนี่ยก็เพราะว่าเดือนหน้าเนี่ยหลายราศีเนี่ยดวงแบบร้อนแรงนะ
ไม่ควรเดินทาง
ก็จะต้องเตือนคือเดินทางได้แต่ว่าเราก็ต้องมีสติให้มากขึ้น
อ่ะงั้นมาเตือนกันเลย
ราศีไหนนะคะ ในเดือนเมษาเนี่ยอาจจะมีเหตุนะคะ ให้มีการเลือดตกยางออกเพราะว่าอุบัติเหตุบ้าง
ก็ก็ต้องเตือนสองราศีเนี่ยนะครับก็คือราศีตุลกับราศีเมษนะครับเพราะว่าเป็นราศีที่เรียกว่าดวงแรงไงเราบอกแล้วไงว่าเป็นราศีที่ร้อนแรงในช่วงนี้นะครับดังนั้นเนี่ยเหตุมันยังไม่ได้เกิดนะฮะเพียงแต่ว่าเราก็ต้องระมัดระวังนิดนึงครับ
เดี๋ยวเจ๊พาไป
ไหนคะ
บริจาคโลหิตก่อนเลย
อุ้ย
อ๋อไปทำอะไรก็ได้แก้เคล็ดเพื่อให้แบบว่า
เดี๋ยวเจ๊พาไป
ไปบริจาคเลือดดีกว่า
ไม่เจ็บไม่เจ็บเลยคนคนเขาแบบเข็มนะปื๊ดชำนาญ
หนูราศีไหนเงินป่วนทรัพย์จางอาจทำให้ไม่ได้กลับบ้านที่ต่างจังหวัดคะ
เออก็เป็นราศีที่แบบช่วงนี้เสียตังค์เยอะจริงๆก็คือราศีพฤษภทีนี้ราศีพฤษภเนี่ยเราพูดกันไปว่าเป็นราศีที่มีโชคในเรื่องของความรักนะ
ค่ะ
อันนี้ก็ต้องฝากเตือนเพราะว่าบางคนที่เพิ่งเริ่มต้นความรักใหม่ๆเนี่ยมันจะเป็นความรักแบบเสียตังค์เยอะเอออันนี้อันนี้ก็ต้องระวังบางคนบอกแฟนมีอยู่แล้วนะครับก็อาจจะมีเรื่องใช้จ่ายส่วนตัวเพราะเป็นราศีที่แบบมีเรื่องเสียเงินเสียทองเยอะจริง
ๆมาที่เรื่องของความรักกันบ้างดีกว่านะคะราศีไหนจะมีแววอกหักรักตุ๊ดนะคะ
รัก
รักแล้ว
รักคุดนะคะหรือว่ามีปัญหากับหวานใจคะ
ก็เป็นราศีเมถุนนะฮะเป็นราศีที่ต้องระมัดระวังนะครับอ่าเวลาแบบ
ใคร
สามีหนู
ก็ต้องต้องเตือนนะครับตอนนี้เมถุนเนี่ยมีอยู่สองประเด็นนะครับหนึ่งก็คือว่าบางคนเนี่ยไกลกับคนรักนะครับเช่นต่างคนต่างกลับบ้านของตัวเองหรือถ้าเกิดคนที่ได้เดินทางไปด้วยกันก็เป็นการแก้เคล็ดที่ดี
ต่อไปนะคะเป็นเรื่องงานค่ะราศีไหนค่ะงานสะดุดค่ะทำธุรกรรมอะไรก็ขัดข้องไปหมดมีปัญหากับเจ้านายลูกน้องก็ไม่เชื่อฟังเอกสารก็หายแกะเปิดมาได้เข้าประตูบ้าน
เยอะ สรุปง่ายๆงานมีปัญหาค่ะราศีไหนจะโดน
ก็เป็นราศีกันนะครับที่ต้องต้องเตือนไว้นิดนึงเป็นราศีที่แบบช่วงนี้อาจจะเบื่อเบื่อเซ็งๆกับเรื่องงานที่ทำอยู่นะครับ ก็ผมว่าใช้เวลาในช่วงสงกรานต์เนี่ยอยู่กับครอบครัวแล้วก็ชาร์จแบตให้กับตัวเองซะเลย
พักผ่อน
กลับมาจากสงกรานต์จะได้มีพลังในการเริ่มต้นงานได้มาก
จะได้สดชื่นไงต้องพักผ่อนไงเพราะคุณคุณก็ได้พักผ่อนฉันก็ได้พัก
เนอะ เลิกมงคล
สำหรับฤกษ์มงคลของเดือนเมษายนนี้
ค่ะ
อ่ามีวันไหนให้เลือกบ้าง
เดือนนี้เนี่ยมีฤกษ์พิเศษอ่านะครับเพิ่งพูดกันมานะครับเพราะว่าเป็นฤกษ์ที่ประมาณ สี่ห้า ปีมีครั้งหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นฤกษ์เปิดทรัพย์สี่ทิศโอ้โห
กำลังจะเปิดร้านพอดี
ว้าว
อ่านะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันจะเหมาะสำหรับเรื่องของฮวงจุ้ยก็คือการติดป้ายร้านตั้งตีจูเอี๊ยะนะครับหรือว่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับการทุบหรือถอนในเชิงฮวงจุ้ยนะครับเป็นฤกษ์ที่ ประมาณ สี่ห้า ปีจะมีครั้งหนึ่งปีนี้เนี่ยมีอยู่ประมาณสี่วันนะครับแต่ว่าสองวันแรกนะครับเกิดขึ้นในช่วงเดือนเมษายนนี้เองนะครับก็คือในวันที่เจ็ดเมษายนนะครับแล้วก็วันที่สิบเก้าเมษายน
เวลา
แต่ว่าเวลามันจะเป็นตามเป็นหลักของดวงนะเป็นเวลากลางคืนนะครับก็คือตอนหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่ม
มืดไปนะ
มืดไปก็ต้องก็ต้องดูกิจกรรมฤกษ์ที่เป็นช่วงกลางวันจะไปอยู่ช่วงปลายปีมากกว่าบทจากทางฮวงจุ้ยแล้วนะครับก็จะเป็นฤกษ์ปกตินะครับที่เราจะแนะนำกันในเดือนนี้นะครับก็จะมีฤกษ์แรกคือวันที่สิบเมษายนเหมาะสำหรับเรื่องของการเจรจาติดต่องาน พูดคุยธุรกิจอะไรแบบนี้นะครับถ้าเขาเขายังเปิดกันอยู่นะนะครับก็ลองติดต่อดูนะครับทำให้เกิดข่าวดี
สิบ
เมษายนอีกหนึ่งวันนะครับก็คือวันที่ยี่สิบสองเมษายนนะครับ
กลับมาค่อยเจรจาดีกว่าไปเที่ยวค่อยกลับมา
ใช่นะครับยี่สิบสองก็เป็นฤกษ์ที่ดีนะครับเหมาะสำหรับใครที่ตั้งใจนะครับจะขึ้นบ้านใหม่ทำบุญเปิดร้านอีกหนึ่งวันนั้นนะครับก็คือวันที่ยี่สิบหกเมษายนนะครับก็ถือว่าเป็นวันที่ดีนะครับในเรื่องของราชาฤกษ์เลยนะครับการจัดงานเลี้ยงเฉลิมฉลองงานสังสรรค์นะครับเปิดร้านทำธุรกิจหรือว่าออกรถยนต์คันใหม่อะไรแบบนี้นะวันที่ยี่สิบหกเมษายนก็เป็นเรื่องที่ดีครับ
ย้ำกันอีกทีเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะเรื่องอุบัติเหตุค่ะไม่ใช่เฉพาะราศีที่อาจารย์ช้างเตือนไปเท่านั้นนะคะต้องระวังกันทุกคนค่ะไปไหนมาไหนก็ต้องมีสตินะคะห้ามดื่มเด็ดขาดคิดอยู่เสมอนะคะว่าสิ่งใดที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยเราไม่สามารถที่จะย้อนกลับไปได้นะคะเพราะฉะนั้นทำอะไรคิดให้ดีแล้วก็มีสติเอาไว้ให้มากที่สุดค่ะ
ครับใช่ครับยิ่งในเดือนเมษายนเนี่ยครับเป็นเดือนที่มีวันหยุดยาวเยอะมากนะครับในสัปดาห์หน้าบางคนก็เริ่มหยุดแล้วเพราะตั้งแต่วันที่หกเมษายนวันจักรีนะครับการเดินทางก็ต้องระมัดระวังนะครับทั้งตัวของท่านเองนะครับแล้วก็ระวังคนอื่นด้วย
ใช่ค่ะนอกจากระวังเรื่องอุบัติเหตุแล้วนะคะเรื่องอารมณ์ของตัวเองก็ต้องระวังนิดนึงนะคะเพราะว่าอากาศร้อนแบบนี้นะคะใจเราก็อย่าร้อนตามไปด้วยใครพูดจาผิดหูนะคะก็ต้องใจเย็นหายใจลึกๆหายใจออกยาวๆไว้นะคะ
ต้องขอขอบคุณอาจารย์ช้างนะคะที่นำสิ่งดีๆมาบอกกันนะคะอังคารหน้าอาจารย์ช้างจัดเต็มนะคะเรื่องสงกรานต์นะคะพลาดไม่ได้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ด้วยวันนั้นนะคะ
วันนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
เมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่มี
โพลิพัทจัดให้